สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้พาทุกท่านไปชมบรรยากาศถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำนะครับทุกคนเพื่อเป็นข้อมูลวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับทุกคน หวังว่าทุกท่านคงได้รับความเพลิดเพลิน ได้รับความสุข สดชื่นเบิกบานในยามเช้า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย